อะไรก็ตามที่เราไม่ได้สั่งสมมันมา ไม่ได้สร้างมันเอาไว้ อยากได้แค่ไหนก็ไม่ได้ แต่อะไรที่เราสร้างและสะสมมันมา ไม่อยากได้มันก็จะได้ นั่นแหละที่เขาเรียกว่าบารมี สำคัญมาก บางคนอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ แต่ไม่เคยสร้างและไม่เคยสะสมมันมาเลย อยากได้ ในสิ่งที่ดี อยากได้ในสิ่งที่เด่น แต่ไม่เคยสร้างมันมาเลย เปรียบเสมือนกับการทำความดีก็เหมือนกัน ถ้าเราหมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง ทำความดีเพื่อตนเอง สิ่งที่ไม่อยากได้เดี๋ยวมันก็ได้ไปเอง นั่นแหละที่เขาเรียกว่าบารมี บารมีเราสั่งสมมาในอดีตชาติ มาในชาติปัจจุบันนี้เราก็ต้องสะสมไปด้วย เพื่อที่จะได้เข้าใจและจะได้รู้ว่า บารมีเก่าที่เราเคยสร้างมา มากมายแค่ไหน เราจะทราบ ได้อย่างไรว่าตัวเองมีบารมีมาในอดีตชาติ คือการปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าตัวเองมีบารมีมาอย่างแท้แน่นอน เพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมีเราควรเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง อาศัยพระธรรมให้มากกว่าบุคคล เพราะแนวทางการปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือทางออกจากทุกข์ แต่แนวทางการปฏิบัติของบุคคล ไม่สามารถพาเราออกจากทุกข์ได้ เราควรเดินตามพระธรรมให้มากกว่าเดินตามบุคคล